มันหาวแต่2 ขวบตัวเนี่ยบักอันนี้
ดีครับ
โอ้ยเบิ่งเห็ด
อีหยังลูกอีหยังน่ะ
เหยียบเอาซะนะโอ้
โอ้ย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 พี่ก็ย่านตำน้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยอีหยังนั่นโอ้ยอีหยัง
หาวหลายบักอัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องได้นั่นน้องได้นั่นน้องก็บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอีหยังน้องว่าอีหยังนั่นโอ้ยดึงเล่นก่อนปฏิว่า
มันหาวเดียว
เบิ่งขึ้นไปเล่นของเขาจนได้ที่นั่น
โอ้ยหมูเต้นหมูเขาบ่ได้รอดทางนั้นหัวนั่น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 โอ้ยโอ้ยอีหยังนั่นอีหยังนั่น
ต้องเสียค่าเสียหายไอ้ลูกได้รู้แล้วตามพี่แล้วบาสเป็นโอ้
มันสิตำง่าพี่นั่นโอ้ย
อาลู
ตำตำตำบริยานเด้
น้องกำลังในที่เดือนที่ผู้ใดก็บอกผสมบัตินั่นน่ะ
เบิ่งที่ละเบิ่งเบิ่งกูยกให้น้องรอด
ปลาคืออยู่ได้เนาะอ่า
พ่อได้หัวหย่อนอยู่ตัวละ
เออ
เอาอีกแล้ว
ออกจากไหนไปเลยนะ
เฮ็ดหยังอ่ะเฮ็ดหยังอ่ะ
หยอกน้อง
โอ้ย
รถป่องรถป่อง
น้องบอกสิว่าโอ๊ยปลาโหลดที่นี่บอกสิว่า
พ่อกลับบ้านแล้วคุณ
โอ๊ยบักแตงข้างบอกสิว่า
พ่อกลับบ้านแล้ว
เบิ่งเบิ่งมาเบิ่งมาเนี่ย
โอ๊ยคุณเอิญเอาลูกเหรอ
จะเกิดแล้วลูกเจอแล้วผู้บ่าวเราเป็นกระได
โอ้จักดอกคือโอ้แป้งเอ้ย
มันชื่อจังไหนก่อนเรื่อง
แป้งเอ้ยน้ำนมมันสิหมดก่อนลูกน้อยอยู่ให้มาได้จักปีก่อนนะมันกำลังได้4 เดือนหนึงให้แม่พิมพ์นะตัวที่10ตัวที่11โกก็เอาซะแม่พิมพ์เสียดอกตัวที่10นี่
แม่แป้งค่ะ
อันนี้พี่กับน้องอุ้ย
แม่แป้ง
อุ้ยบักแตงข้าง
เนี่ยแม่
โอ้ยบักแตงสร้าง ผู้ใดนี่หอยต้องแรงอยู่นี่ว่าเอ้ยบักแตงสร้างน้อยผู้ใดนี่ว่า
ค่ะ FC
โอ้โหท่วงบ่ได้แม่เว้าเล่นซื่อๆดอกดาว
อันนั้นว่าอนอัวแต่เขาน่ะ
เออเอออะไร
น่ะ
46วิสุดท้ายแล้วค่ะมาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
พอกับแม่เขาก็อุ้ยง่วงอ่ะโอ้ยสร้างงามครูค่ะพ่อแม่ง่วงงามครูสร้างงามครู
มาค่ะ FC
เฮ้ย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 เพิ่นดึงน้องไว้
ขอทำขนไป
46วิสุดท้ายแล้วค่ะมาร่วมด้วยช่วยกัน
มาคนเดียวบ่ครับ มาลูกคนหลาน บ่ลงมานำ บ่เขามักไปเที่ยวเบิ่ง ไปมาแล้วก็สิกลับละมื้ออื่นมื้อเช้ากลับละตีรถกลับ
ท้องบ่ท้องโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเครียดน้องว่าเครียดน้องเครียดให้น้องว่ามาหาพ่อเขาแล้วอุ้ยมาหาพ่อแล้ว หาพ่อแล้วไปใส่มาลูกไปใส่มาอย่าดื้ออย่าดื้อ อีหนูอย่าดื้อแม่พ่อท้องเขาบอกลูกสาวเขาอีหลาอย่าดื้อเด้อ อีหลาอย่าเว้ายากเด้อ เอ้ยลูกสาวเขาแม่หนูบ่ดื้อหนูบ่ดื้อดอกพ่อ หนูมึนจื้อๆ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอีหยัง <laughs> อีหยังอีหยังวะอีหยังคือพงดงวะบางนึงวะ โอ้ยบ่ยันเจ็บหัวเจ็บหยังแล้วติก้าว โอ้พ่อใหญ่พดหลานเจ้าแม่จะบ่ฮู้ย่านเจ็บ โอ้ย โอ้ยโมเมนต์นี้หายากมากเลย FC โอ้ยโมเมนต์แบบนี้แม่พิมพ์สิเห็นน้ำเพิ่งบ่เนาะเนาะ โมเมนต์นี้สิเห็นน้ำหมู่บ่เนาะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พ่อเพิ่นก็บ่อยากให้ลูกไป เล่นยันลูกไส้เอออันยันลูกสาวถือพี่เต็ง ถือพี่ทับเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ยขั้นเขียว ขั้นเขียวเนาะ ขั้นเขียวขั้นเขียวอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยพ่อเขา พ่อแม่ ลูกอุ้ยครอบครัว เบิ่งได้หมดมือคือกัน FC บ่แม่นแต่ว่า FC ได้หมู่หนูอยู่น้ำสร้างแท้ๆถ้าภาพแบบนี้เบิ่งได้หมดมือคือกันเด้ เบิ่งบ่อิ่มนำ เบิ่งบ่เปิด ดูได้ทั้งวัน พ่อแม่ พ่อแม่ลูกพ่อแม่ลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเพิ่นจับหางลูกเพิ่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยเพิ่นจับดึงหางหน่อยผู้ลูกเพิ่น เพิ่นสิว่างี้ลูกผู้หญิงคือซุปเปอร์ไซเนาะลูกเฮานี่ แม่เพิ่นก็ถอยไม้จับหางคือกันแฟงเอ้ย ยาลูกน้ำนมมันสิหาย เย็นเย็นใจเย็น โอ้ย อีพ่ออีพ่อ อีพ่ออีพ่อ อีพ่ออีพ่อเอ้ย พ่อใหญ่ทองเอ้ย บ่มีใจให้แม่พิมพ์ก็แค่มีลูกให้ก็พอใจดอกครับ หนูว่าบ่มีใจให้ก็บ่เป็นหยังแค่มีลูกให้ก็พอ เนาะพ่อทองเนาะ บ่มีใจก็บ่เป็นหยังแค่มีลูกให้ก็พอ
ได้เลยเนาะพ่อทอง จับมือใส่แล้วนะไม่ไหว
<laughs> โอ้ย อานั่งนี่ก็บ่แห่งจักเถื่อ แม่ทองโอ้แม่แป้งเขาเรียบร้อยส่วนนางพิมพ์โอ้ยเรียบร้อยมาก
กระลกกระเล็กเหรอ
โอ้ย ไม่นิ่งเลย พ่อทองเขาชอบผู้หญิง รูปร่าง ผอมบาง หุ่นบางร่างเพรียวเขาไม่ชอบอ้วนล่ำปั้มง่ายเหมือนพี่ลีว่าเลยพิมพ์
เตี้ยล่ำปั้มง่าย
โอ้เตี้ยล่ำปั้มง่ายอย่างน้องพิมพ์อ่ะแม่พิมพ์อ่ะ อ้วนจนเตี้ยไปเลย
แต่ก่อนสูงนะ
แต่ก่อนก็สูงอยู่แต่อ้วนมาที่นี่
ทีเอาไม่แป้งน้อยเหรอเตี้ยกว่าแม่แป้งเหรอ
แม่แป้งสูงกว่าแต่แม่แป้งดูรูปร่างบางกว่าไง อุ้ยไปหาพี่ชายอีกแล้วไปหาพี่ชายอีกแล้วไปหาพี่ชายอีกแล้วไปถูเขา ไปกวนเขาแล้ว ออกจากพ่อแม่ บางครั้งนะคะบางครั้งก็ใส่กำไลขาบ้างแล้วก็ปล่อยบ้างนะคะต้องฝึกนะคะอีกสักหน่อยประมาณ 5-6 เดือนได้ใส่แน่นอน 5-6 เดือนได้ใส่แน่นอนยันจันเจ้า ขนาด4 เดือนเนี่ยนั้นอุ้ยสุดยอดแล้ว ต้องใส่กำไลขาแล้ว ฝึกไปเรื่อยๆนะคะฝึกไปเรื่อยๆถ้าไม่ฝึกเลยไม่ได้นะคะ FC บางท่านบอกว่าทำไมต้องใส่อ๋อ ไม่ใส่ไม่ได้นะคะเพราะว่าต่อไป เราก็ต้องฝึกใส่เหมือนช้างเชือกโตๆนะคะ
หันหรือเปล่าเอาเร็วๆแป้งเร็ว ถ้าไม่ไหวอยู่กับพ่อทองไม่ได้นะเรื่องกินนะ
ครอบครัวสุขสันต์ โมเมนต์แบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะคะโมเมนต์แบบนี้หาดูไม่ได้ง่ายๆ จะดูว่าถ้าชายเลิฟมีน้องจะเป็นแบบพี่ดาวไหมนะคะหรือว่าจะเลี้ยงน้องด้วยลำแข้งก็ไม่ทราบนะเลิฟถ้ามีน้องได้ ยังไม่ฟันธงว่าจะเป็นแบบน้องดาวไหม <laughs> ต้องมาลุ้นกันอีกที ต้องลองนะคะต้องลองมีน้องซะก่อนเนาะ พี่เลิฟต้องลองมีน้อง อย่างจันเจ้าดูซะก่อนถึงจะกล้าพูด ว่าจะเลี้ยงน้องแบบไหน นะคะแม่ FC ก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพี่เลิฟนะครับ พี่เลิฟ ถึงจะรักพี่เลิฟไม่มากแต่ก็รักน้อยๆ อย่าลืมพี่เลิฟนะคะ สำหรับไลฟ์นี้นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้โอ้ยบอกก็ว่าผิดว่าถือ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับชายเลิฟนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ สิสวัสดีกับสวัสดีว่าได้ท่านใดค่ะดูภาพเด็ดๆกัน เบิ่งภาพเด็ดๆกัน เมื่อสิมุดไปอย่างทางนั้น จันเจ้า มาทางพี่แหม่โอ้ย โอ้ยเขาหนีไว้นั่นแหม่โอ้ ย บอสิรอดท้องเขาก็รอดบ่ได้นะ มองนี่มันสีสูงๆนะ
เหลือเท่าไหร่12 วีสุดท้าย 12 วีสุดท้ายค่ะ
เล่นกับพี่จะไปหาพ่อหาแม่แล้วไปหาพ่อหาแม่แล้ว พ่อแม่จูจีกันมาได้เลยโอ้ยตกใจ
พี่แจ๋ว
ตกใจ
พ่อบอกคืออีบ่า ผู้ใดได้เฮ็ดผิดใจพี่แจ๋วกลับมาบ่บอกบ่จ๋านั่งกินบ่ปากบ่บอก
ลูกเมียบ่มือ ต้องเอากินก่อน เอาเร็ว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 
เอาไปที่เรื่อง
บ่ได้บ่ได้แม่บ่ได้เอา
เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย โอ้ยบริยานพอตำจักหน่อยเลยลูก
เจ้าเอ้ยมึงจะมาง่ายเขาเจ้า
โอ้พอเขาหันมาวังหนึ่งกะโอ้ย